29 สิงหาคม 2566 สถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน องค์การมหาชน หรือพอช ร่วมกับหน่วยงานภาคี สร้างความร่วมมือในการพัฒนาที่อยู่อาศัยแก้ไขปัญหาชุมชนผู้มีรายได้น้อย ที่ได้รับผลกระทบจากการเวนคืนพื้นที่ ตามนโยบายการพัฒนาเขตพื้นที่ระเบียงเศรษฐกิจพิเศษ EEC ในภาคตะวันออก และมาติดตาม การอัปเดตการก่อสร้างไปด้วยกันใน EP 3 ไปรับชมกันเลยครับ
ให้รู้ว่าเดี๋ยวเราจะคุยกับอาจารย์เนี่ย ตรงนี้เรา
คือเราพยายามที่
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ ถ้าคุณชอบและสนใจโครงการพลูตาหลวง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่พลาดข่าวสารและอัปเดตใหม่ๆ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณครับ
งดงามในพัทยา แสงแรงพาเรามุ่งหน้าสู่ฟ้า ความทรงจำสีสัน